อือฮึ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการรมดำเย็นด้วยวิธีการแช่นะครับ ก็ไม่ยากครับ เอาภาชนะใส่น้ำใครท่วมชิ้นงานนะครับเอาลองเอาชิ้นงานลงไปดูท่วมไหมท่วมเสร็จชิ้นงานนี้ล้างให้สะอาดนะครับอย่าให้มีคราบมัน จากนั้นนำน้ำยารมดำเย็นตราอู๋ไกรฤกษ์นะครับ เทผสมลงไปไม่ต้องมากครับ ประมาณสักครึ่งขวดก็พอ นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันไม่แนะนำให้ปกติจะไม่แนะนำให้ใช้วิธีแช่เพราะว่ามันเปลืองน้ำยานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เห็นลูกค้าหลายท่านชอบวิธีการแช่ก็เลยจะแช่ให้ดูครับ ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากการทา ครับ แล้วก็ชิ้นงานลงไปแช่นะครับ ก็มันก็ทิ้งไว้สักพักให้มันทำปฏิกิริยานะครับ มันก็จะดำขึ้นมา แต่พอก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ดำเสมอกันมากไปกว่าทา นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มดำขึ้นมานะครับเห็นดูการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ จะเริ่มดำขึ้นมานะครับ เห็นว่ามันดำนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอกันนะครับ ก็ระหว่างการทำก็ให้น้ำมันไหลเวียนนะครับ เอามือบกวักๆอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่กัดมือนะครับ หรือถ้าไม่อยากเอามือวักก็เอาอะไรคนๆก็ได้ครับ จะเห็นนะครับว่าดำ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  ดำมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่มันก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็ไม่เสมอกันอยู่ดี ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ ถ้ามันจะไม่เสมอกัน มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับ มันก็เหมาะกับชิ้นงานอะไรที่แบบว่าเราไม่อยากจะต้มหรือว่าไม่สะดวกที่จะต้มนะครับ แล้วก็ทำใจไว้แล้วว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง คือเราพูดกันง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันใช้แทนรมดำต้มได้เนี่ย มันไม่มีโรงงานปืนที่ไหนแล้วครับมานั่งต้มปืนให้เปลืองเงิน มันก็แช่แช่แบบนี้ไม่ง่ายกว่าเหรอครับใช่ไหม ดังนั้นมันคือผลมันได้ไม่ดีเท่านะครับ ไม่ดีเท่ารมดำแบบต้ม แต่ว่ามันก็ดีในรูปแบบของมันก็คือมันสะดวกดี มันก็ดำ ความทนทานก็พอๆกันนะครับ ก็แช่ต่ออีกแป๊บหนึ่งครับ ตัวแปรสำคัญของการรมดำหรือการทำผิวอะไรพวกนี้ผิวงานทั้งหลายแหล่เนี่ยล้างให้สะอาดครับปัญหาเนี่ยที่เจอลูกค้าโทรมาปรึกษาบ่อยๆคือ ปัญหามันเกิดจากล้างไม่สะอาดครับนอกจากน้ำยาจะเสียแล้วผลงานที่ได้ก็จะไม่ดีนะครับ จริงๆการล้างก็ไม่ยากอะไรครับล้างด้วยเบนซินหรือทินเนอร์จากนั้นล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้ว ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ล้างด้วยน้ำโซดาไฟนะครับก็จะสะอาดดี ครับคิดว่ามันก็ คงไม่ดีไปกว่านี้ มันคงได้ประมาณนี้นะ เราก็อย่าคิดมาก ครับมันก็คงได้ประมาณนี้ นะครับก็จะเห็นว่ามันดำนะครับ แต่ว่ามันก็ดำไม่สนิทอะไรนัก ครับแต่มันก็ดำก็โอเค ถามว่ามันดูดีกว่าไม่ทำไหมมันก็ดูดีกว่าครับอย่างน้อยมันก็ดูดำเป็นเหล็กเป็นปืนนะแล้วก็กันสนิมได้ในระดับหนึ่งก็เหมือนรมดำนะครับมันก็คือเนื้อเดียวกัน นะครับ ก็ เสร็จพอเรามันดำดีแล้วนะครับก็เอาไปล้างน้ำ
ค่ะ
ครับหลังจากที่ รมดำเสร็จแล้วด้วยการแช่นะครับ ก็ล้างน้ำ ให้สะอาดเพื่อล้างน้ำยาออกจากนั้นก็เช็ดแห้งเป่าแห้งนะครับ แล้วก็ จะถึงขั้นตอนของการชโลมน้ำมัน อันนี้ก็ในกลไกอะไรนี่เราเอาโซเนกฉีดไล่ความชื้นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันอาจจะซึมเข้าไปไม่ถึง ตามกลไกตามซอกมุมอะไรพวกนี้นะครับเอาโซเนกฉีดไว้ก่อน จากนั้น ในลำกล้องด้วย เพราะว่ายังอาจจะมีความชื้นหลงเหลืออยู่นะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ น้ำมันชโลมปืนนะครับ GunOil ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ผมเองได้ ผลิตขึ้นมาและทดลองแล้วว่า มันดีนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ผลิตเองหรอกครับ เอาของดีๆมาแบ่งขายนะครับ ก็ชุบกับสำลีนะครับ แล้วก็ทา น้ำมันก็จะค่อนข้างหนืดนิดนึง สำลีหลุดเลย ไม่เป็นไรนะครับ น้ำมันมันหนืดๆหน่อยมันก็จะดีตรงที่ว่า มันก็จะ รักษาผิวได้ดีกว่านะครับ ก็ทาให้ทั่ว หลังจากรมดำนี้เราต้องทาน้ำมันเยอะๆ ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะรมดำร้อนหรือรมดำเย็น ทาชุ่มๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ ยังไงก็ถูกกว่าไปจ้างเขารมครับ น้ำมันอันนี้ก็หอมมากนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำมันอย่างดี ราคาจริงๆก็ถ้าซื้อ แบ่งนี่ก็แพงนะครับ นี้ซื้อทีละเยอะๆมันก็เอามาแบ่งขายได้นะครับ น้ำมันนี้เยอะๆเลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับ เอาให้ชุ่มๆโชกๆเลย นะ เอาให้ทั่ว แบบว่าอย่างนี้เทไปเลยได้นะครับ ขยับขยับหน่อย ให้น้ำมันเข้าทั่วถึง ไม่ต้องเสียดายครับ โอเคครับ ก็จะเห็นว่าชโลมจนทั่วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตรงนี้หน่อยนึง เอาให้ชุ่มๆเลยครับ เพราะว่านี่เป็นการหลังรมดำนะครับ ก็ถึงจะเป็นรมดำเย็นแต่ว่าก็ต้องชโลมน้ำมันเหมือนกัน ไม่ต้องเอาไปเผาไฟนะครับ ชโลมน้ำมันแล้วทิ้งไว้คืนหนึ่ง ก็เรียบร้อยครับ ครับผมก็ชโลมแล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ แค่นี้เองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ